อะไรอะไร โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย นี่ สวัสดี นี่คือหน้าตา Quick Shifter ไม่รู้ว่ากล้องมองเห็นหรือเปล่านะ นี่คือหน้าตา Quick Shifter ตัวใหม่ของเรานะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้จะพาไป test แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเล่าให้ฟังวิธีการทำงานของมันทำยังไง นะครับนะ ลองไปขี่ดู feeling รอบต่ำรอบสูง ช่วงต่อเกียร์ไปยังไงนะครับ กดคันเร่งแบบไม่ต้องกำคลัตช์แล้วสามารถเข้าเกียร์ได้มันเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวพาไปดู วันนี้อยู่กับท่อใบใหม่นะฮะ เอ็น วี Shop นะครับ หลายคนก็น่าจะได้ฟังเสียงกันแล้ว นะ เดี๋ยวลองไปดู feeling การขับขี่แล้วก็ฟังเสียงไปด้วยกันพร้อมๆกันเลยนะ ทั้งเข้าเกียร์ทั้งเสียงท่อใบนี้นะ ว่ามันจะเร้าใจหรือเปล่า ต้องบอกทุกคนอย่างนี้นะครับ รถคันนี้ไม่ใช่คลัตช์กระเทยนะครับ แล้วก็การการใส่ quickshifter มันไม่เหมือนกับคลัตช์กระเทยนะครับ มัน มันคนละแบบกันนะคลัตช์กระเทยนี่คือ ปล่อยคลัตช์จอดก็ไม่ดับอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือปล่อยคลัตช์จอดแล้วไม่กำคลัตช์อ่ะ ก็ดับนะครับนะ ลองเกียร์ลองเกียร์ต่ำนะ อ่า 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 ประมาณนี้ อารมณ์เกียร์ต่ำ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อ่า อ่า อันนี้กล่องผมยังไม่ได้ตั้งนะครับ คือกล่องจะมี ตัวตั้งระยะคลัตช์ อารมณ์ประมาณว่าจำลองประมาณว่าเราปล่อยคลัตช์แบบ ดูข้างหลังก่อน <laughs> แบบเนิบเนิบหรือว่าจะให้มันแบบแบบตื้อไปอย่างเงี้ย แล้วแต่เราเราตั้งได้อันนี้ อันนี้ผมยังไม่ได้ตั้งนะ ผมมาทดลองก่อนนะครับ แล้วหลายคนถามหานะครับ ผมปักเดี๋ยวเดี๋ยวผมแปะเพจไว้ให้ แต่ว่าตอนนี้ ถ้าอยากจะทำนะครับ ต้องบอกว่าการทำงานการปฏิบัติงานของมันนะครับ ก็ขอทดสอบก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ถ่ายคลิปเฉยว่ะ อะไรอะไร โอ้โห น่ะเป็นไง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์มันเดี๋ยวโชว์มัน เดี๋ยวยังไม่เลื่อนเฮ้ยยังไม่ร้อนยังไม่ร้อน เข้าเกียร์แบบไม่ต้องไม่ต้องสำคัญนะเดี๋ยวสังเกตดูนะครับนะเนี่ย นะ อ่าฮะ ฮะ อ่าฮะ อ่าเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ๊ะเดี๋ยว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  เดี๋ยว นี่
Can I get a
เดี๋ยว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  เดี๋ยว นี่ ขิงขิงขิง ก็ประมาณนี้ครับ แต่ว่ากว่าจะเจอแบบ รูปแบบ final แบบนี้นะครับก็ถือว่าหากันให้ควักอยู่เหมือนกันนะกับพี่ต้าเจ้าของ แบรนด์เอนเซอร์นะครับนะ เดี๋ยวลองดู ลองรอบสูงนะ ลองลอง ว้า โอ้ยสบาย ผ่านผ่านพี่ต้าผ่าน บอกเลยผ่าน แต่ว่าเราต้องตั้งระยะคันเกียร์ใหม่นะครับให้มันเสยขึ้นมาอีกนิดนึงนะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็น ช่วงของการวิจัยแล้วก็ทดลองอยู่นะครับทุกคนยังไม่ใช่ตัว final แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าตอนนี้เราได้รูปแบบได้ดีไซน์นะครับผมแล้วก็การทำงานเนี่ยมันผ่านแล้วต่อไปเราก็จะไป หาเขาเรียกว่าปรับแต่งหน้าตาของมันให้มันดูสวยงามแล้วก็พร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเออ ไปขิงร้านแม็กอยู่กับว่ะ โอ้โห โอ้โหโคตรมัน โอ้โหอย่างมัน เข้าเกียร์แบบนิ่มๆทุกคนโอ้โห คุณพระ ไม่คิดว่าจะมันขนาดนี้ จุกรู มันจริง นี่ขนาดเครื่องยังไม่ร้อนนะอาจารย์ตุ้ยฮะสำเร็จฮะอาจารย์ตุ้ย ดูฮะดูฮะ นี่เป็นไง นี่ อ๋อ คือกล่องเนี่ยมันสามารถ ปรับแต่งได้นะครับว่าเราชอบขับรอบสูงหรือรอบต่ำนะครับถ้าชอบขับรอบต่ำก็ปรับให้มันหน่วงๆไว้เวลาเข้าเกียร์มันก็จะ smooth ไม่กระตุกนะครับแต่สำหรับรอบสูงก็ปรับแบบตึงๆไว้แบบที่ผมปรับนะ อ่าแบบนี้ นี่เห็นไหมมันจะตึกเลย อ่า อ่ามาแล้วมาแล้ว <laughs> ผมมาอีกแล้วครับ ฮันแน่ นี่ นี่ อ๋อวันนี้มีของเล่นใหม่มานำเหนือครับ อันนี้คือ quickshifter แบบอัปเกรดฮะ
โอ้
นี่
เท่าไหร่ครับสองร้อยสองร้อยใช่ไหมครับ
เฮ้ยสองสามพันเนี่ย อีนี้เว้ยสองสามร้อยไปจัดการของพ่อแล้วล่ะ <laughs> เฮ้ย
สองสามร้อยก็พอแล้วครับนี่
อุ้ย บอกเลยว่านี่ซับเกียร์คนมัน
แต่
เออ
ใส่วิบาก
อือตื้อตื้อตื้อโอ้ยปั่นบิ๊กไบค์พละนัวเออ โอ้ย มันงามแหงมันงามแหงทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน เดี๋ยวจะบอกการทำงานของมันนะครับนะคือตอนแรกที่เราใส่เป็นวงแหวนนะครับมันจะเป็นการทำงานแบบสองขั้นตอนนะครับพอเราใส่แบบนี้ปุ๊บมันจะเป็นเหมือนสามขั้นตอนนะครับก็คือ หนึ่งกดคันเกียร์สอง quickshifter ทำงานตัดวงจรเสี้ยววินาที สามก้านตัวนี้ก็จะไปวิ่งไปหาแกนเกียร์ให้เกียร์มันเข้าทำงานนึกออกไหม เข้าใจวะ เออ หนึ่งสองสามเกียร์ทำงานปั๊บ คือ ในในระยะที่เราในเวลาที่เรากดเกียร์ ทั้งหมดเลยสามขั้นตอนนี้จะทำงานพร้อมกันกดปุ๊บอันนี้ก็ทำงานอันนี้ก็เกียร์ก็จะเข้าสาม ขั้นตอนพร้อมๆกัน มันก็จะเข้าเกียร์ได้แบบ smooth อะไรประมาณนี้ไว้ทุกคน เฮ้ยจะโคตรมัน อีหลี
ต้องลองต้องลอง
ลองไปขี่บ้างบ่
บ่ยัน ยันลมยันลม
<laughs> เออ เฮ้ยแต่มันจริงมันจริง เอาแล้วเอาแล้ว เออ ป๋าป๋าป๋าไปกับน้องมะลิเหรอ เออแต่ป๋าสามล้อนะป๋าลองใส่ quickshifter ดูไหมเนี่ย อ่ะหน้าตาคร่าวๆนะครับผมประมาณนี้ กล้องเห็นบ่บูเนี่ย แต่เวลาเวลากดเกียร์ไอ้ดีนี่คือแบบมันสีนุ่มเลย
เนี่ย
แมนมันสีนุ่มเลย นะลองกดเกียร์ดู เนี่ยจะนุ่มๆเลย แต่ว่าแค่เราต้องไปปรับหาองศาคันเกียร์ใหม่นะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าพักเท้าเราอยู่สูงเพื่อเราตัวปลายตีนเรามันอยู่ต่ำเวลากดเกียร์มันจะลำบากหน่อยเราต้องงัดขึ้นอีกนะครับหาตำแหน่งมันใหม่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะ ลองให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับส่วนรูปแบบดีไซน์เราจะจะจะออกแบบใหม่ให้มันดูสวยงามกว่านี้นะครับอันนี้คือเป็นเพียงแค่ ต้นแบบ เนาะ เนี่ยใส่วิบงวิบากอะไรเงี้ยคัดคัดมือเนี่ยมัน ฮือตืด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 เนี่ยโอ้ยมันสเตอร์ถาดเข้ามาเนี่ยมันบอกเลย
ขายของนี่นี่
เออ เนี่ยจำในบอตัวว่องแบนตัวนั้น
อ่า
หาพันกลัวได้น่ะนะ
แต่
เออ
อันนี้
อันนี้ถ้าลดลงมาเนี่ยถ้าทำมันสำเร็จเนี่ยตีคร่าวๆก็ประมาณ สองพัน กว่าถึง สามพัน หน่อยๆเออประมาณนี้ ได้ดีกว่าในนิ่มกว่า โอ้ย smooth กว่า
ดีแล้วไม่ต้องกำคัด
เออ ถูกกว่าพอแม่นไม่ต้องกำคลัตช์พร้อม สบายมือเลย
มันก็จะเป็นก็ยังกับบอกการสิ่งโอเคเนาะ
เออ ประมาณนั้นอือตืดตืดเขาเกียร์อย่างเดียว
อันนี้เกียร์ dog เกียร์ dog ไม่ต้องกำคัด
เขาเขาเอินเกียร์ยังก็
เกียร์ dog
เกียร์ dog ใช่ไหม
แม่ไม่ต้องไม่ต้องเหยียบคลัตช์
อือตืดตืดเนี่ยนะเออแมนแมนอารมณ์เดียวกันเลย
เกียร์ dog เกียร์ dog
อันนั้น quickshifter รถยนต์
ขับรถเงี้ยเกียร์ dog ไง
อ่าเขาเรียกเกียร์ dog ใช่ไหม
เกียร์ไม่ต้องเหยียบคลัตช์
เออ ประมาณนี้เว้ยอ่ะโอเค อ่ะฝากร้านล้อแม็กด้วยนะครับนะ ใครอยากได้ล้อก็เนี่ยติดต่อบิ๊กช็อปนะครับ คนทำล้อก็จะอยู่นี่แหละนะ ถ้าไม่เห็นก็แสดงว่าอาจจะกินน้ำแอปเปิลอยู่แถวๆนี้แหละ <laughs> วันนี้มีไหมวันนี้มีไหม
ฮะ
วันนี้มีไหม
มี
ถามว่าซื้อดอกว่ากินดอก <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้สนุกสนานนะครับ ฝากติดตามชมด้วยนะครับ เดี๋ยวดีไซน์รูปแบบใหม่ปุ๊บ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูนะจ๊ะ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
เพจโคตรเอา Racing ของแท้ผู้ติดตาม สองจุดแปด แสนขึ้นไป นอกนั้นของปลอม ระวังกันด้วยนะปื๊ด สติกเกอร์โคตรเอาสุดเฟี้ยวในตะกร้า TikTok โปรโมชั่นลูกค้าใหม่ก่อนหมดเขต ฟรีไปเลยแผ่นแรก